สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเต้ยเซ็กกันแล้วนะทุกคนก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปสรุปอัปเดตที่แปลกกันนะครับผมไม่ได้ทำคลิปสรุปอัปเดตมาค่อนข้างที่จะนานมากแล้วตั้งแต่สรุปอัปเดตบีดไปบีดที่บานะก็ครั้งนี้กลับมาทำแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนครับก็ขอคนละ1ไลค์ถ้าอัปเดตเนี้ยหรือว่าคนกดไลค์คลิปได้ถึง100ไลค์ที่จะกลับมาทำคลิปสรุปอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้อัปเดต9อัปเดต10พี่ก็อาจจะทำถ้าไม่ถึง100ไลค์พี่ก็แบบไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำสรุปอัปเดตนะครับก็โอเคมาถ้าอยากจะดูกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมน้องชาย let's go โอเคครับผมก็ที่เข้ามานะครับก็จะเพิ่มเขาเรียกว่าความยากเอาผมจะสรุปแบบง่ายๆแล้วกันนะครับก็ใครที่อยากจะแบบรายละเอียดอย่างเงี้ยน้องก็จะต้องมาไล่อ่านทีละทีละตรงนี้นะกดตรงด้านขวาบนตรงนี้มาไล่อ่านได้ครับว่าเขามีอัปเดตอะไรมาบ้างเอาแบบที่พี่รู้คร่าวๆเลยนะครับผมก็มาตรงหน้าล็อบบี้ครับน้องชาย อ่ะพอมาตรงหน้าล็อบบี้แล้วใช่ไหมครับก็จะเจอกับเขาเรียกว่าอะไร food หรอคือมันเป็นอีเวนต์เนี่ยเหมือนแบบการกุศลนะครับให้ถึง14 ล้าน Robux ตอนนี้คือมันทำไปทั้งหมด4ล้าน Robux แล้วพี่ตอนนี้เวลาประมาณ7โมงเช้าเกมมัน shutdown ประมาณตี 3:20นะครับก็มันเปิดมาประมาณ3ชั่วโมง40นาทีแล้วนะครับได้ไป4ล้าน Robux ค่อนข้างสุดยอดมากก็ใครที่อยากจะอุดหนุนก็ซื้อตรงนี้ได้ครับเนี่ยพวกเขาเรียกว่าแพ็กเกจใหม่ๆนะครับอันนี้ก็พี่ซื้อมาเยอะมากทั้งแพ็กเกจแล้วก็ทั้งเขาเรียกว่ายาเนาะมันเป็นยาเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่ Galaxy Donut โคตรเท่กดตัว V ครับนี่เท่ไหมมีเพลงด้วย ฟังดู เท่ปะ ประมาณนี้ครับไม่รู้ว่าติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคร่าวๆนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเพิ่ม Wing of Claire มาก็คือมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า UGC นะหรือว่าของสวมใส่ Accessory ระดับ Cosmic นะครับ จำกัด ID ละ 5 อันนะครับผมพี่ก็จัดมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้ตั้งใจว่าจะจริงจังแล้วก็ลืมบอกครับมีเขาเรียกว่าความสามารถค่าสถานะอันใหม่ของ skin เข้ามาเป็น Godly นะครับโอกาสสุ่มได้นี่ค่อนข้างยากพี่ดันสุ่มได้โชคดีมากครับหูแตกต่างกับ Perfect มากเลยนะทุกคนดูดิ damage บวก 150% oh my god แล้วก็บวก boss damage ด้วยนะฮะ 36% โคตรโกงพี่สุ่มได้ไงพี่ก็ไม่รู้ เฮ้ยขอบคุณ donate มากครับ10 บาท
แอดไปแล้วพี่ชายชื่อคาวาอี้ LF3LN4
ครับโอเค โอเคเดี๋ยวพี่รับโอเคก็ตอนนี้คือผมไลฟ์อยู่อาจจะมีเสียง donate เสียงอะไรแล้วนะทุกคนโอเคประมาณนี้จัดชิ้นละ5อันนะครับใครที่ซื้อแล้วน้องมากดเขาเรียกว่ารับได้มันจะมีให้รับอยู่นะรับไอ UGC นะชื่อกระรับมาแล้วเท่ไหมมีดาบด้วยดาบอันนี้เป็น UGC ชิ้นแรกของเกมนะครับพี่ก็ไปตามซื้อมาราคาก็ขึ้นแล้วนะดาบอันนี้ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่าส่วนอันนี้ก็มีจำกัดนะ 5,000 ชิ้นไอ้อันเนี้ยตอนนี้เหลือ 3,200 แล้วนะครับผมก็ใครที่จะมาซื้อก็รีบมาซื้อนะจำกัด 5 ID นะซื้อไม่ได้แล้วพี่ดูเห็นไหมซื้อไม่ได้แล้วเรียบร้อยโอเคครับผมก็อัปเดตต่อไปก็จะเป็นทางด้านของ Candy Rollback แล้วนะ skin แมวหาได้แล้วนะครับผมก็แต่ว่าหา candy ไม่ได้แล้วนะครับน้องชายก็คือเอาไว้ง่ายตอนนี้คือมันใครมี candy เท่าไหร่ก็สุ่มไปเถอะหรือว่าถ้าใครไม่พอใจอยากจะได้ skin แบบไอเซนหรือว่านารูโตะน้องก็มาซื้อ candy แล้วก็มานั่งสุ่มแต่ว่าพี่คงพอแล้วแหละพี่คงไม่สุ่มแล้วนะครับเพราะว่ามีไอเดียแล้วไงสบายแล้วใส่ได้ทุก skin โคตรดีโอเคอัปเดตต่อไปที่เข้ามาก็จะเป็น raid ครับ raid นี่บอกเลยว่าของดี มันไม่ใช่ว่าดีหรอกก็คือมันจะ เนี่ยมันจะมีอันเนี้ยเข้ามาเป็น achievement หรือว่าอัปเกรดเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เข้ามาครับผมก็จะมีห้องปกติอ่ะถามว่าพี่ครับมันแตกต่างจากเดิมยังไง กดเข้ามาก็จะมีโหมด Nightmare Nightmare ผมบอกเลยว่าลงยากกว่า Impossible อีกนะครับ และ Impossible เนี่ยตอนนี้เหมือนจะลงยากกว่าเดิมอีกนิดนึงแล้ว Nightmare ก็คือยากกว่าเดิมอีกเยอะเลยอะ Nightmare เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ว่าระหว่างโหมด Hard กับโหมด Impossible เนี่ยมันต่างกันมาก และ Impossible กับ Nightmare เนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนก็ลองลงดูได้นะครับ และถ้าใครอยากจะลงแบบพี่ครับผมอยากจะลงไททันลงยังไงพี่ก็น้องกดไปตรงติ๊กตรงนี้อันนี้ก็ถือว่าลงไททันแล้วนะฮะแต่อย่าหากด Nightmare นะครับเพราะว่าพี่ยังลงไททันด่าน easy อยู่เลยนะครับแล้วก็ต้องแล้วพี่ก็ลงแค่ถึงด่านนี้นะฮะทุกคนด่านนินจาเพราะโจโจ้พี่ลงไม่ไหวแล้วนะครับก็คือมันจะมี quest ไล่มาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นระดับที่ 5 นะครับ มันจะเริ่มจากระดับที่ 1 ระดับที่ 1 เนี่ยน้องต้องมาทำ quest ตั้งแต่ Green Planet ครับ แล้วก็เลือก Easy แล้วก็ติ๊กไททัน พอทำเสร็จแล้วน้องรับอัปเกรดตรงนี้ แล้วก็น้องก็ทำอันที่ 2 คือตรงนี้ติ๊กไททันด้วย โอเค ประมาณนี้ครับ ระบบคร่าวๆของไททันไทเอานะทุกคน และที่สำคัญที่เข้ามาก็คือทัวร์นาเมนต์แต่ว่า coming soon ครับ มันจะมาวันที่ 20 ตอน7โมงเช้านะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลต่างๆใน Discord นะครับทุกคน ส่วนโค้ดนะครับ พี่จะแปะโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะทุกคนก็มีทั้งหมด 3 โค้ดที่เข้ามาหลักๆนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดหนึ่งที่ได้เขาเรียกว่ากระป๋องคอนอีก1งานด้วยนะครับ ประมาณนั้น โอเค มีอะไรอีกประมาณผมดูก่อน มีอะไรอีกไหม ก็คร่าวๆคือประมาณนี้ผมพูดแบบสรุปแบบง่ายๆนะ5นาที แต่ถ้าใครอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะมีอีกนะ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับประมาณนี้พี่ว่าพี่ก็บอกเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง chat bot เราติดอันดับบอท1ใน100ของเซิร์ฟเนี่ย มันก็จะขึ้นแล้ว ผมพิมพ์ดู1เห็นไหม17 Tower อันดับ 5 DPS เอ้ย อันดับ 5 ของ Daily อันดับที่ 13 ของ DPS แล้วก็อันดับ 65 ของเงินเยอะนะครับ ก็ใครที่ติดอันดับก็สามารถมาพิมพ์แอคพิมพ์อะไรได้ ประมาณนี้คร่าวๆ ใครมีอะไรข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ ส่วนระบบทัวร์นาเมนต์ผมก็ยังไม่รู้ว่าให้ทำอะไร เพราะตอนนี้มันเป็นวันที่ 19 ตอน7โมงเช้า ก็คือวันพรุ่งนี้มันถึงจะมีโหมดทัวร์นาเมนต์เข้ามานะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า ชีทุกคนบ๊ายบายครับ จุ๊บๆ ไปแล้วครับน้องชาย อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะเว้ย ถ้ากดไลค์เยอะๆ เดี๋ยวพี่กลับมาทำสรุปอัปเดตอีก น้องชายไปแล้วครับผม